แป้งอรจิราน้ำตาไหล ลูกสาวป่วยต่อมไทรอยด์ผิดปกติ รับบทเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเรียบร้อยสำหรับนักแสดงสาวอย่างแป้งอรจิรา ที่เพิ่งคลอดลูกสาวอย่างน้องเลอาไปที่สิงคโปร์ซึ่งเป็นบ้านของสามีนักธุรกิจ โดยเพิ่งกลับมาที่ประเทศไทยไม่นานมานี้ ซึ่งล่าสุดแป้งได้เล่าเรื่องราวที่ทำเอาคุณแม่ถึงกับจิตตก และร้องไห้ทุกวันจากอาการป่วยของลูกสาว ซึ่งเธอเผยผ่านคลิปเปิดใจเรื่องเศร้าของแม่ ค่าคลอดหลักล้าน หลังคลอดลูกป่วยหนัก ผ่านทางช่อง YouTube แป้งอรจิรา ซึ่งเจ้าตัวเล่า ลูกสาวป่วยตัวเหลืองเกิดจากต่อมไทรอยด์ผิดปกติ รู้เพราะสังเกตว่าน้องไม่ถ่ายมาเป็นอาทิตย์ และมีภาวะตัวเหลือง เลยไปหาคุณหมอ ตรวจเจอว่าเป็นต่อมไทรอยด์ผิดปกติ ไม่ผลิตฮอร์โมน วันแรกที่รู้คือร้องไห้เลย เพราะฮอร์โมนตัวนี้ใช้ในการพัฒนาสมอง ตอนนั้นหน่อยมากพอมารู้ตอนหนึ่งเดือน ไม่ว่าอะไรพังไปบ้างแล้ว ปรึกษาคุณหมอที่เมืองไทย บอกว่าต้องทำใจ ลูกอาจจะไม่ปกติ ตอนนั้นใจหาย ร้องไห้ทุกวัน พอผ่านมาเรื่อยๆ เขาก็เริ่มดีขึ้น ฮอร์โมนเป็นปกติ แต่ต้องได้รับยาและหาคุณหมอทุกสองอาทิตย์ นั่นเอง